ถอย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 
เพิ่นสิล้างรถ
ล้างรถกันเด้อไปเบิ่งรถสภาพรถลุงเด่นนะเอาเป็นรถรอๆที่หน่อยนะ
เออ
นะไม่มีมูล
ไปสวัสดี FC นะคะ
สวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family อย่างเป็นทางการครับพี่น้อง ล้างรถจักหน่อย
จ้ะ
ไปเบิ่งสภาพรถลุงเด่นเนี่ย ลุยออฟโรดของแท้ ไป มาเบิ่งเนี่ยเป็นยังไง โอ้
เอา บ่ได้ล้างซ้ำ
โอ้นี่ มาเบิ่งสภาพรถทุกคนบ่
ปีใหม่เนาะ
เบิ่งก็ได้เนาะ
อ่ะ เดี๋ยว
เอ้า
อิหยัง
สายนาฬิกาพี่สายรัดไปไหนแล้ววะ
อ้าว บ่ฮู้นำเด้อบ่แม่นมันขาดบ่
ราคาวันนั้นพี่เอาไปลักพี่เอาไปซักอ่ะ ซักนาฬิกาใช่ไหม
ตก ตกน้ำหรือเปล่า
ล้างแล้ว ไอ้สายฮัดเสียซักมาทีนี้เดี๋ยว
เอายางเอา
โง่ยังอยู่ตรงนั้น มีเรือนเอามาเอามีสำรองอยู่นะเดือน เราจะเดินทางกันนะพี่น้องออกจากเมืองลองซาน เราก็จะมุ่งหน้าสู่เมืองไซสมบูรณ์ผู้ใดมีการพกนาฬิกา
เออสองอันพุ่นเนาะ
สำรองคนไหน คักบ่
อืม
อะไรมันเก่าพอดีแล้วล่ะ เก่าเดี๋ยวโยนให้มอด มันบอกมีสายในตัวเอายังยืดทัดแล้วเด้อ นี่มันหน้าปัดมันลายแล้วแต่ตัวนี้เพิ่งซื้อใหม่แต่ไม่มีเข็มบี้นะเรือนเนี้ย
ค่ะ ไม่เป็นไร
ร้านล้างรถไม่มีคนอยู่
พอไปปีใหม่เนาะลุงเด่นก็
โอ้ ผมมันเพิ่งเห็นรอยล้างเนี่ย
อ่ะ
เอา ไป
ล้างรถ
เราจะมุ่งหน้าสู่เมืองไซสมบูรณ์นะครับพี่น้องยังเป็นเส้นทางใหม่ที่เรายังไม่เคยมา เส้นนี้เราเพิ่งออกจากบ้านน้องอูกับตัวโยยมานะครับเราจะมุ่งหน้าสู่ ภูหัวโล้น
จ้า
แขวงไซสมบูรณ์เส้นนี้ผมยังไม่เคยมาจะทะลุที่ เมืองเชียงขวางนะแล้วเราก็จะไป ทางไหนไม่รู้อ่ะยังไม่เคยมาก็ติดตามกับภารกิจการเดินทางของลุงเด่นได้ครับพี่น้องเจอตลาดแวะเจอกับข้าวกับปลาแปลกๆแวะ ตัวโยยบอกว่าให้ลุงเด่นไปกินปิ้งแบ่เลือดแปลง
อ่าฮะ
น้องอูบอกอ๋อร้านท่านบอกตัวไปกินแล้วตัวท้องเสียพุทธตลอดทางกันนะ
โอเค เราต้องไปพิสูจน์
นี่ ถ้าเราเลี้ยวขวาตรงนี้จะไป นครหลวงเวียงจันทร์ถ้าเราตรงไปเมืองไซสมบูรณ์วันนั้นเรามาจากเส้นนี้กลางคืนนะ ถนนสวยอยู่แต่ว่าเราไม่เห็นทางวันนั้นนี่ทางตรงนี้
อืม
อันนี้ไปตัวเวียงจันทร์ เมืองนี้ภูเขาอ้อมแบบเหมือนปล่องภูเขาไฟเลยครับ
ค่ะเนาะพ่อจอยว่า
เหมือนเราอยู่ในกลางภูเขาไฟอ่ะ
พ่อจอยว่าคันเฮ็ดเป็นเขื่อนก็ได้นี่บ้านนี้
จริงๆเมืองนี้ถ้าสมมติเรา กั้นไว้แล้วก็ปล่อยน้ำมาใส่นี่ก็เป็นเขื่อนได้เลยเพราะดอยภูเขาอ้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ไปใจตามภารกิจการเดินทางครัวลุงเด่นครับพี่น้องเป็นยังไง
ไป
นี่พี่น้องให้ดูเส้นทางของ การขับรถมาที่ตัว เมืองไซสมบูรณ์มันแบบผ่านป่าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ป่าใหญ่มาก อาจจะเมาหัวหน่อยๆด้วยนี่ เราขี่ตามซอกป่าไปเรื่อยๆ ตามซอกป่าไปเรื่อยๆ เลาะตะเข็บเขาไปเรื่อยๆครับ ปลูกยางพารากันโซนนี้ยางพาราเยอะมากเลย แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ครับภูเขาหิน มันจะมีทางลัดไปไหนไม่รู้น้องอูกับตัวใหญ่บอกว่าถ้าลุงเด่นไปไม่ลัดเข้าเส้นนั้นนะจะใช้เวลาในการเดินทาง เป็นวันเลย นี่ จุด อะไรเนี่ย
สามแยก
จุดศูนย์พลสวัสด ไซสมบูรณ์69 กิโลเอ้าเข้าตรงนี้เหรอ เอ้าเราจะเข้าตรงนี้เหรอเธอ
อูว่าถ้าไปเส้นทางอีกนึง
นี่มันไปไหนไม่รู้เส้นเนี้ย เดี๋ยว ขอจอดรถดูก่อน
ก็ถาม
เราก็ไม่รู้เราจะไปไหนนะ นี่จะมีทางแยกกลับมามีแต่ป่าเลยพี่น้อง
ดอยหัวโล้นต้องอยู่ตรงนู้นนั่นเด่นนู่นแม่นบอก
บ้านห้วยสอด ออกป่าอย่างเดียว นาโพ เชียงมี่ อะไรแหละพับ ป้าโทไก่อยู่ด้วยเนี่ยเราต้องนอนตัวเมืองไซสมงั้น search คำว่าเมืองไซสมบูรณ์เนาะ เราไม่เคยมาครับนี่เมืองไซสมบูรณ์ ไซสมบูรณ์ ต้องพิมพ์ภาษาไทยได้หรือเปล่าเนี่ยเมืองไซ มีแต่เมืองไซสนะไซตามะ เดี๋ยวต้องพิมพ์ภาษาลาวแล้วกัน เมืองเปลี่ยนภาษาลาวเนาะว่าเมืองไซสมบูรณ์ เมืองไซไกสอน เมืองไซยบุรีเมืองไซ มันไปทางไหน
ไซสมบูรณ์เลยบ่
ตรงไปไปไหนเนี่ยถ้างั้นไปเดี๋ยวตั้งไปเชียงขวางกันเลย เจชออียงอขอวออางอเชียงขวาง จุ๊บ มีบ่ พิมพ์ภาษาลาวเป็นบ่
อันเดเชียงขวางลาว
116 กิโลแต่เราจะไม่ไปถึงนู่นนะโอ้มันเป็นป่าใหญ่เนาะ
เราอยู่กลางป่า
เราอยู่กลางป่าใหญ่เลยครับพี่น้องเมืองไซสมบูรณ์เนี่ยเราจะไปทะลุเมืองหัว ภูหัวโล้นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวทำการบ้านแป๊บหนึ่งก่อนไปทางไหนดีจ้ะ ถามเขาแล้วเขาบอกถ้าไปภูหัวโล้นตรงไปถ้าไปเนี่ยไปบ้านน้ำอิกน้ำเอิร์กอะไรไม่รู้ ตรงไปดีกว่า ตอนดอยนั้นหรือเปล่าภูหัวโล้นอ่ะ
อะไรเราก็ว่าหรือเปล่า
แถวนี้ปลูกยางเยอะมาก โอ้ ถ้าไปเชียงขวางเธอ7 ชั่วโมง 12 นาที
เธอ ถึงนู่นกี่โมงเลยนี่
งั้นเราจะต้องใช้ชีวิตบนรถไปอีกนานกันเนี่ยเดี๋ยววันคืนนี้เรานอนไซสมบูรณ์ เนาะ
จ้ะ
จบ พักแค่7 ชั่วโมงคนน่ะเชียงขวางอ่ะ สำหรับเกือบกรุงเทพด้วย จากเชียงรายไป เหรอ
ที่นี่ปลูกยางกันทั้งนั้นเลยเนาะ สวนยางเยอะ
ไปเวียงจันทร์ตอนนี้ ต้องประมาณไหนอ่ะเดินทางกันไปเรื่อยๆครับ แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพื่อนจ้าโอ้โห มีเหี่ยวแสดงว่ามีเหี่ยวเยอะเลยพี่น้องเนี่ย รถเรา สิไปฮอดหรือสิพอทำนี่เอาเธอมาถ่ายรูปตรงนี้หน้ารถ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
โอ้
อยากอยู่ดิ
ฮะญาติบอ <laughs> โอ้ คักแท้ว่าแล้ววิวสวยเลยเป็นน้อพี่น้องจากไหนเนาะรถแสดงว่าลงเหี่ยวเยอะเร็วลงเหี่ยวสูงเลยเธอเนาะ เกิดอุบัติเหตุที่นี่ครับพี่น้องอ่ะทะเบียนรถนี่เลย เบิ่งเนี่ย รถบัสลงดอยมาครับรถบัสคนลาว ลงดอยมาก็สภาพอย่างนี้เลย โอ้ต้องอันตรายเหมือนกันนะเดี๋ยวเราต้องระวังเรื่องการขึ้นดอยนะครับ ก่อนถึงภูหัวโล้นแล้วของประเทศลาว คักแท้ว่าปะ
ปากกาไก่ดิ
ฮะ
ยาน
บอกกล้าใกล้วะ ไปแล้วพี่น้องก็เป็นกำลังใจในการเดินทางของเราต่อไปนะครับพี่น้องนะ คุณ อุบัติเหตุนะรถโดยสารครับมาจากเมืองล่องแจ้งนะครับเนี่ย สนามบินล่องแจ้ง ภูหัวโล้นภูเบี้ยครับ เมื่อก่อนตอนสงครามลับนะตอนสงครามลับอเมริกาอะไรนั่นแหละผมเคยดูในคลิปในช่อง หลายๆช่องนะก็ โซนล่องแจ้งนะกับภูเบี้ยนี่ก็เป็นสมรภูมิตอนนั้นก็หนักพอสมควรครับ ก็สมัยนั้นเขาบินมาเนาะนะ ที่นี่ก็ แหล่งทิ้งระเบิดพอสมควรครับ ยังจำได้ที่เราไปเมือง บ้านของพ่อไทยลื้อนะจำได้ว่าเขาเอาปลอกกระสุนปืนนะครับไม่ใช่ปลอกนะเป็นแบบ ประกับที่มันยึดระหว่างกระสุนไว้กับปืนนั่นแหละ มีทางแยกอีกแล้วพี่น้องเราจะแยกไหนทีนี้ เขาเอามาหลอมเป็นครกครับปลอกกระสุนไม่ใช่ปลอกประกับที่มันอยู่ด้านข้างกระสุนปืนเนี่ยนะเวลายิงมันตบๆแล้วก็สลัดพวกนั้นแหละ เยอะขนาดไหนจนแบบเหลือจนชาวบ้านเอามาทำเป็นครก ทำเป็นเอามาหลอมเป็นครกเป็นอะไรหลายๆอย่างเลย นี่ จู ไป ก็เดินทางกันไปยาวๆเป็นกำลังใจในการเดินทางของเรานะครับพี่น้องโอ้มาถึงเมืองไหนไม่รู้พี่น้อง ไปกินตำมะฮุ่งวะเธอ โอ้สาวใครตำมะฮุ่งวะ เห็นบ่
ไป
โอ้สาวกินตำมะฮุ่งวะ
ไปเบิ่งด
อยากกินตำมะฮุ่งเลยเนาะเผ็ดๆร้อนๆเนี่ยพี่น้องเมื่อคืน
ู
จัดหนักกันมากเลย ป้าเธอ
มันขายเรือเอามาขาย
ตำมะฮุ่งเนี่ย สบายดี โอ้ผู้สาวขายตำมะฮุ่งมีเครื่องทำนี่ป่ะ สิตำกินหรือตำขายนี่
อันนี้เตากินว่า
อ๋อ
อู้นี่ก็เลย
เอาสาวอายป้าโลกกะปิ กะปิบ้านเรามีขายไหมอย่างเงี้ยแต่มันกะปิไทยป่ะนี่
ก็ชิมันน้ำตาลหรอ
โอ้
กะปิไทย
ใหญ่ไง ในบ้านเรามีขายไหม
ไม่มี
มีส่งออกบ้างเนาะ
น่าจะมีส่งออก
เท่าไหร่68,000บ่ 86,000บ่ 80,000บ่นี่
68
68,000โอ้
ของข้าวโคกนึงเด้อโอ้ยมีงาด้วยเหรอเธอ อันนี้เขาเรียกเม็ดอะไร
มันเป็นงาวะ
ฮัลโหล โฮชิของจ้า
<laughs> อันพี่แล้วมันเปรี้ยวๆเนี่ยขอใส่ตำมะฮุง
อ๋อ
เผ็ดๆเปรี้ยวๆ
เผ็ดเปรี้ยว
ตัวมา
ตัว
พ่อกูตัวกูเนาะฮะ
เอ๊ะ อาย ขอเบิ่งในเด้อ
เอาจ้ว
还有这อยู่มา
อ่าลูกเตะจีบจ้วเจ๊จ้วอยู่จะต้องทองอ่ะ
อันนี้เป็นสาวอย่างนี้
ตัวแค่อีก
สาวมงบ่สาวอย่าง
เออ
สาวมงเนาะ
ตัวแค่
มันเอากบพาฮะเจียวกูตัวกบพากูฮะ
อินตาเต็งละ ว้า
<laughs> ตำมะฮุงสูตรสาวมง
อืมตำบักหุ่งสาวโม่ง
โอ้ใส่บักกอกนะมันเป็นตะแซ่บแล้ว โอ้ใส่กะปิน้ำเนาะ
นี่
โอ้
โอ้ไม่ใช่จีส่งข้าเลย
เมื่อคืนเขามีปาร์ตี้กันเมื่อคืนนี้
ปีใหม่นี่ที่นี่มีไหมมี
กินเจียงไหมบอกกินเจียงตอนใด
กินเจียงด้วย
วันที่ยังกินเจียง
ที่เก้ามือสี่มือนี่บอกอ๋อตะมวนเนาะ สบายดี
สบายดีอะไรก็
เยอะยังก็เตอที่ตาเลยอ่ะ
อ๋อมาแต่อย่างก็
มาแต่พูดละ
ก็ติดต่อมาหน่อยนะ
ร้องซาน
มาแต่ลองซาน
มาแต่เมืองร้องซาน เห็นตำมะฮุงแล้ว
อยากกิน
เมื่อคืนนี่นักนะเมื่อคืนนี่เขาปาร์ตี้กันนักหลายโพดจะกินตำมะฮุง
ข้าวดาว
<laughs>
เออ มีแต่คมดี
sao bỏ cái đó
มีดคมๆเนาะชอบเลยไหมไม่ต้องใช้มีดฝานเลยใช้มีด
มะละกอก็น่าจะกรอบ
ซื้อติดต่อเอ cho mà nó ơi
แซ่บบ่
ก็
เอา
ฮะ
วันละ
เฮ้ยขายตำ
Đứa đâu á
เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มะกอกไหมมะกอกสีดีเนาะเบิ่งไหม
สีเหลืองอุ้ย นี
กอกสีเหลือง่นู่น
ต้องแม่ค้านี่เห็นบ่
เออสีตัว
โอ้ป้อมเบียร์ก็จะก็ไทยตั้มตรง
ไปดูตู้เย็นหน่อยมีอะไรกินบ้าง
เราซื้อน้ำเย็นๆให้พี่กินหน่อยดิ
เดี๋ยวนี้เขาที่เจ้าน้าเนี่ย
โอ้ใส่เสื้อราชาสู้รถพุ่นน่ะ
ยังก็จน
ดูให้รู้อย่างใช่
เออที่นี่
น้ำลายแตกได้หอม เออเนี่ยเธอเอามาอันนั้นเอามาให้พี่หน่อยนะอะไรนะ
họ nó ta men
ตัว
ไอ้ตรงไอติมมันน่ะ
ปลาเลนโตช่วยเดินเจ
เออเราเอาไอติมมาหลายๆอันเลย
ý họ cũng cho bà lấy cho cái pin đầu ha
หรอ
cũng cho bà lấy hôm nay
อืม เอา
ยังตกเขาเว้ย <laughs> มายัง
อะไรไม่ค่าอายบ่
กินบอกินไอติมบอ
เอากินด้วยเรียกไอติมเนี่ยเอาบ่ เอาแม่
Nó hàm nó thì để tôi không biết
แม่
เอาเลยกินไอติม
เลย
อ่ะเอาเลย มาเอาให้พี่เลยดิ
Đơn giản rồi nhắm rồi nha.
แซ่บบ่
Tôi bắt tiếng rồi.
เจ็บ
แซ่บ
เพชรหัวนะก็กูต้นตัว
เอา
Có con xe à nhá.
เพชรไหน
เผ็ดไหลอันนี้เอาแซ่บๆไม่ได้
อันนี้ของใครของนี่วะมันบอก สาวบ้านอยู่ไหนอยู่นี่หรืออยู่ไหน อยู่นี่
โอ้แซ่บเลยพี่น้องไอติมนี่ ขับรถมาเมื่อยๆกินอันนี้หวานดี
ไหนยังก็เดี๋ยวนอนแช่นอนโต
À, tôi tụng nó xí nè,
ครกขายครกเท่าไหร่เนี่ยตำบักหุ่งนี่
ไปกินเบียร์ไปค่ะ
ครก10,000เอาใส่ถุงหัวหิ้วไปเลยบัดนี้อ๋อ
ตัวก็เรียนนั่นก็บ่อยู่
คักเลย
นี่ของเราแล้วละ ไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้ กลาง
เมื่อกี้มันจะเผ็ดเกินไปหน่อย <laughs> ครกแบบ
ๆอ๋อใส่พริกด้วย
ใส่พริกขี้หนูสวนด้วยใส่พริกแห้งด้วยเนาะ
Để nên luôn ta lá
แป้งนัว ลาซาสูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลาย
ใส่หลายๆจะแซ่บ
เออนั่นแหละ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยมาแซ่บเลย
แม่ค้าเอาแท้ด้วย อันนี้น้ำตาล
ผู้หัวร่นไปไก่บ่ผู้หัวร่น
แล้วบ่ฮู้นะ
40กว่าลักเนาะ
ถ้าไปใจสมบูรณ์เหรอ เส้นเดียวกัน
มันอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ มาตอนกลางคืนนี่ตื่นเลยเนาะ รับอยู่รถนี่มาตื่นมาเนี่ย ประกอบ สิ้นแล้วบ่
ทุกวันทุกวันเนาะ
เขาบอกมันมีบ่อทองคำนี่มีบ่อข้างหน้านี่บ่ ที่ว่า อยู่ไหนก็
ล่องแจ้ง
เอาทางไปล่องแจ้ง เป็นบ่อทองคำเนาะ ถ้าไปเชียงขวางสิพานบ่ อ๋อเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะพาไปดู ลูกหรือว่าหลานนะ ลูกสาว มีลูกเจ้าคนแล้ว สองแล้ว
สอง นี่เราไม่ลูกสาวเรา
ลูกสาวแม่เนาะสวยเหมือนกันเลย
ยังสวยสวยเหมือนแม่เลยอ่ะ
ลูกสาวนี่ฮักคน
ลูก5 คน แม่
ลูกสาวนี่สาม
แม่มีสามผู้ชายผู้หญิงสอง อันนี้ก็แม่นบอก
นี่ก็แม่นเมียลูกสาวค่อย
อ๋อเมียของลูกสาว
อ๋อลูกสะใภ้
สะใภ้
แม่อายุเท่าไหร่นี่
แม่ยังสวยอยู่เลยอ่ะ
มาแล้วแม่อายุเท่าไหร่
คือ ค่อยอายุ จะ42 ปีละ
42อะไรนะ
สาวนี่เด็สาวอายุเท่าไหร่
เจ้านี่คือกัน
สาวนี่อายุเท่าไหร่
เศร้าล่ะ
สาวปีโอ้
42ยังลูก5 คนแล้วนะ
แต่แม่สวยมากเลย
มันก็สวยอยู่ หน้ายังตึงเป๊ะอยู่เลย
ใส่ครีมอย่างนี้
ใส่ครีมอย่างบอกไง
เราครีมมาดูหน่อย
แม่ก็พักที่อาเซีย
กันนะ
พินใส่คอ
ครีมใส่คอเป็นยังไงวะ
หมอครีมทาหน้าอะไรมีใส่บ่ใส่ครีมใส่อย่างคือหน้าใสแท้เนี่ยคือหน้าใสอยู่นะ ลูกห้ากันยัง
เขาบอกว่าครีมใส่ที่ทาคอใช่ไหม
บ่แม่น
โบแมน
ยี่ห้ออย่าง
ไปเร็วๆเอาเดี๋ยวจะได้ขายครีมแล้ววันนี้
หรือว่ากินโสมบ่ กินโสมเกาหลีบ่คือหน้ายังใสอยู่นะเรื่องนะ ลูก5 คน
มันก็สูงก็ใช่ก็ มันก็สูงอ่ะ เขาบอกให้ชิมหน่อย
มาใส่ถุงแล้วมาใส่ถุงแล้วกินในรถเรา มันไกลอยู่ แล้วเขาเรียกเขาใส่ถุงนี่ละใส่ถุงเลย
มาจิเลย
ใส่ถุงก่อน
เอ๊ะตัวจงมันเดินแล้วเหรอ
อันอย่างนี้เนาะ ขอเบิ้งเนี่ยอันอย่างน่ะ สมุนไพรป่ะนี่อันอย่าง
ไปจอมันรอแล้วเนี่ย
เยาอ่ะ
คาบ่
ยามงอ่ะ
อ๋อยามงอ๋อสมุนไพรมงเนาะ
เขาไปหงตา
สมุนไพรคนมง
ยักษ์ตา
เอาไปอย่างเนาะ
ล้างเหรอ
ที่เห็นเดินมาอยู่พูนน่ะเดินไหวอยู่เลยล่ะ
ก็ได้ไหมคะทั้งหมดอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้
20,000อันนี้ 5 อัน
อันนี้5 อัน สองสองห้า
25,000 กีบโอ้เลยนี่ตำบักหุ่งเฮาโอ้คักแท้ เดี๋ยวไปกินในรถเลย
อันนี้ไม่เมนอันนี้เอออันนี้ออกมา เออ
เออ
ใจดีเนาะ
เข้าใจเด้อ
เงินยังไม่เป็น
เข้าใจเด้อ
ไปแล้วเด้อสาว
คุณ
ไป
ได้เดี๋ยวกินในรถไปคักแล้วนี่หายง่วงแล้วเมื่อคืนนี่ปาร์ตี้กันเด้อโพดเมื่อคืนนี่แซ่บ ขอบใจเด้อ เออ บ่ยอมบอกเลยว่าใส่ครีมอย่างนั้นหน้าใสนะ หน้างามอยู่นะ ระวังรถ เอาตะเกียบมาเถอะ
เดี๋ยวตะเกียบถ้วย เอาถ้วยรอง
โอ้สาวสาวสาว
สาวที่นี่สวยนี่
ฮะ
เนาะ
เออ เอาตะเกียบกับถ้วยมา โอ้ เป็นตะแซบอยู่ เอาใส่ในถ้วยนี้ไปเราเอาตะเกียบมา
เออ
กินทั้งสี่ได้เด้อหิวเข่าละ
กุญแจรถเธอสุดยอดเลย กิน
ปลาแดกเขาเข้มข้นดิ ปลาแดกเขา
ว่าจะบอกอยู่ว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ปลาร้า
ทำไมอ่ะ
แกบอกให้ใส่แต่กะปิ
เออ
ซิมบ้าง
สิเบิ่งดูส้มตำสาวม้ง คนม้งก็กินตำบักหุ่งอยู่เนาะ
กำลังจะว่า
อืม
แซ่บปะ
แซ่บเลย
ตำอร่อยนะ
อืม โอ้เผ็ดเด้อ คนที่นี่กินเผ็ดเนาะ ตำบักหุ่งไปบ้านๆหวานมะกอก เอาแซ่บแซ่บ
สวงปะ
อืม เราต้องกลับรถแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปหาที่กลับรถข้างหน้า
ไม่พอละเผ็ดอร่อย เรื่อย
แต่บะฮงสามโมง ก็อร่อยนะ
ๆแซ่บอยู่มันบางหุ่งเขากรอบกรอบ แล้วก็มันหวานมะกอกเขาอะตำแบบบ้านๆเราแบบบ้านนอกว่าเราสมัยเมื่อก่อนอะเวลาไปงานกีฬาสีโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเธอ มันบอก
ติดใจอยู่นะ
ฮะแซ่บอยู่ดิ กลับรถก่อน
เป็ดแต่มันเลนบ้านเขาเนาะ
งานบุญกินเจียงนี่แหละ
สาวมีแต่คนสวย
สาวมุ่ง อายุ 42 มีลูก 5 คนนะก็ยังสวยอยู่อะ ลูกอายุสาวป่ายอยู่เหรอ
ๆลูกสาวเขาอายุ20ยังมีลูกสองคนแล้วเนาะ ได้บักหลายลูก
ได้หลายแต่แซ่บพ่อมอันนี้กินกับข้าวได้เลยนะ มี ปีกไก่แบบโบราณอ่ะปีกไก่ปลายปีกไก่แต่สักอัน
บ๊ายบาย
ไปแล้วเด้อ โอ้ยพักรถก่อนครับพี่น้องขึ้นดอยลงดอยมา น่าจะเหลืออีกไม่ไกลแล้วครับพี่น้อง มาดูบรรยากาศเนี่ย มีตลาดข้างทาง เป็นตาเบิงบ่ โอ้อย่างนอกว่ะที่นี่ เบิ่งกันนอ ปักเพชร ถุงเท่าไหร่เนี่ยปักเพชร โอ้ได้หลายเลยล่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ เอาถุงเนื้อช่วยเขาหน่อยเถอะ นี่เอาเนี่ยถุงเนี้ย ได้หลายอยู่ถุงละ10 กว่าบาท
เท่าไหร่หมื่น
10,000 กีบ อีกไก่บอซีฮอดภูหัวโล้น
ไปประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งโอ้โห
ที่เราไปแล้วก็
<laughs> ประมาณ1 ชั่วโมงครับไม่รู้ แฟซื้อบักเพชรกันเด้อขอบใจเด้อไปดูที่เธอมีอะไรไหม พริกครับที่นี่ปลูกพริกเยอะกล้วยหอมมาเนี่ยเธอ เนาะ กล้วยหอมวะเนี่ยกล้วยเล็บมือนางวะเนี่ย
ส้มเขียวหวาน
30 กว่า
หวานบ่หวาน
เอาโล20,000บ่ เอาโลหนึ่ง30 กว่าบาท เธอมาปอกกินนี่ชิมดูหน่อยเลย
ชิมได้
ชิมได้
อันนี้แพงกว่าบ่
รู้นึงไหม
อันนี้แพงกว่าบ่
นี่สองครั้งเนี่ย
25
อ๋อหน่วยใหญ่
คือกันได้ใหญ่ใหญ่นิดนึง
ใหญ่น้อยหนึ่ง
นี่น้อยหนึ่ง
มีสวนเองบ่
อ่า
อ๋อมีสวนเอง
สวยลูกนี้แน่ทางไหม
อ๋อ
มันไปที่เติ้ลนี่
หวัง
อืม
หวานอยู่ หวานเจี๊ยบเลย หวานเนาะ
ไม่ไหว ไม่ช่วยเลย
หวาน กล้วย บักแควนเนาะ ที่นี่กินบักแควนเนาะ
มาแข่ง
บักแคนนี่บักแคน ที่นี่เขากินมะแขวนใส่ลาบเนี่ย
ช่วย
<laughs>
ช่วยไปเสื้อลายแต่เจียว
มันเหมือนไม่ห้องเทศกับขิง ขิงกับกล้วยป่า กล้วยป่า หน่อไม้ดอง ใส่กระปุกงามๆก่อน อ่ะเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเขาบอก โอ้ เมืองลาวกับมีอันนี้ตัวนี้ เด็กแว่น อ่ะเธอเอาเปลือกส้มออกสิ เอาเธอไม่เอาส้มมาเหรอ อ๋อ อากาศดีเนาะอยู่บนภูบนดอยครับอากาศแบบสบายๆเลย หมู่บ้านนี้มีไม่กี่หลังคาเองนะ มีไม่กี่หลังคาเรือน แล้วก็สุดเอาส้มไปกินด้วยนะส้มหวานแซ่บไปด้วยล่ะ
เธอเอาอันนั้นไว้ที่ไหน
อะไร
ในรถเหรอ
อะไร
ถุงเอา เสื้อแปรงไปหรอ
เอาส้มไปกินด้วย พี่น้องก็เดินทางกันต่อเรื่อยๆชมบรรยากาศกันไปครับนะ โอ้ ไม่มีแดดตอนบ่ายๆครับอากาศดี ไป เดินทางกันยาวๆนะครับพี่น้องมุ่งหน้าสู่เมืองไซสมบูรณ์ครับพี่น้องตอนนี้เวลา บ่ายโมง 40ก็ไม่ดึกเนี่ยบ่าย 13:50 น.ครับ ก็ยังไปได้เรื่อยๆใช้เวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะคนขายส้มเขาบอกมายังไงก็ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้เห็นในช่อง Family เส้นทางการเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองไซสมบูรณ์นะครับจะเป็นยังไงก็รอติดตามแล้วกันพี่น้อง คลิปนี้เราก็มากันยาวแล้วนะเดี๋ยว
ค่ะ
EP ต่อไป ถ้ามีโอกาสเราจะไม่ใช่มีโอกาสอะเขาบอกว่าไปทำกับข้าวบนภูเบี้ยไม่ใช่ภูเบี้ย
ภูหัวโล้น
ภูหัวโล้นได้ ไหนไม่รู้เนาะพี่น้องนู่นนะ เห็นดอยใหญ่ๆอยู่ข้างหน้านั่นนะครับโอ้นี่เหมืองทองคำ
โอ้
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะเธอ
มีเหมืองทองด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปดู
มีตกลงนี่นะก้อนบอก นี่เป็นสีเหลี่ยมๆ
ประเทศไทยเรามีไหมเหมืองทองคำอยู่ตรงไหนไม่รู้เนาะแต่ว่าที่นี่มีเหมืองทองคำนะครับ แขวงนึงแต่น้องอูบอกเขาห้ามถ่ายนะอูเนี่ยนะอันนี้น่าจะเป็นไม่ใช่เหมืองทองคำนี่น่าจะเป็น
แร่
ภูเขาหินปูนนะแร่หินปูนนะ เห็นรถบรรทุกวิ่งทั้งวันทั้งคืนที่นี่ครับ โอ้บ่อบักใหญ่หนึ่งน่าจะเป็นบ่อหินปูนครับ เดี๋ยวรอติดตามภารกิจใน EP ต่อไปของเรานะครับพี่น้องสำหรับ EP นี้ขอตัวไปก่อนใครชอบก็เป็นกำลังใจในการเดินทางต่อไปนะครับพี่น้องเจอกันใหม่ EP หน้าครับไปแล้วครับสบายดี
สวัสดีขอบคุณค่ะ
จ้าสบายดีเด้อไปแล้วพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บถนนก็ขี่สบายสบายนะ